ติ๊กมาดิติ๊กติ๊กเอาแล้วติ๊กเอาแล้วครับวันนี้ต่อเนื่องนะครับคุณหมอสวัสดีสวัสดี <coughs> สวัสดี เกลียดจัด โอ้มันเป็นจะไงวะ หนักอยู่อ่ะ อุ้ยโอ้ยโอ้โหพูดนะครับ มาดูอุ้ยเอาละครับเอาละครับ ปลาหนูอันนั้นปลาหนูใหญ่ มาแล้วครับมาแล้วครับ
แต้มสองครับ
ดีโอ้ยกดของ
แต้มสองครับ
ปรากฏว่า
ปลากระแยงไง
แต้มที่สองแล้วครับแต้มที่สองแล้วครับ
ไผว่าเมืองอีสานแล้ง อยากจูงแขนพาไปเบิง น้ำของไหลจน มันสิแล้ง บ่จังใด สันดอกว่า
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับครับวันนี้พบกับตู้ลม พาเลาะนะครับ บ่าวผู้ไทยใหญ่กับไทยเหาะหากินกับพี่น้องไทยโซ <laughs> ครับมื้อนี้ครับนะครับ กสิลงไป นะครับกับ พรานป่าแม่น้ำโขงนะครับติ๊กเนเวอร์ดายนะครับเซียนติ๊กนะครับหรือว่าพรานติ๊กนะครับ โอ้ยได้ปัญหาอยู่หากินนะครับโอ้ยสองสามมือน้ำขุ่นครับพี่น้องครับฝนตกทางเหนือครับทางจีนทางปากสั้นครับพี่น้องครับโอ้ยห้ามขุ่นกับปลาก็ห้าวนะครับปลาห้าวก็คือปลามันตื่นน้ำนะครับปลาตื่นน้ำนะครับโอ้ยเดี๋ยวพวกตึกสะดุ้งเลาะฟังนี่ก็เต็มนะครับพวก ไหลเบ็ดไหลมองนะครับ พี่น้องครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปเบิ่งบรรยากาศได้ครับพี่น้องครับ โอ้โห บนป่าบนดงไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ยผักกุ้มกับขนาดนี่เว้ย ผู้ใดมาเกี่ยวหญ้านี่คือบ่เกี่ยวเพิ่นเบิดเด้อนี่ โอ้ กล้วยกระยิบกระย่องปานคนหัวโปกกระโลดด้วยนี่เว้ย นี่บ่ทางเที่ยวเก้าเพิ่น ไปพี่น้องไป รุกขึ้นหน่อยเราก็จะไป โอ้มันมีทางเก้าอยู่ เครือนี่จะไม่ย่าไว้เครือนี่ไว้ อยู่หน้าเฮือนเท่านะ เต็มเบิดล่ะ โอ้ระวังมันตกโศกเลยไปเฮ็ดได้ ว่ากระสอบไปอย่างกระสอบเงินดอลลาร์ดิแม่เนาะ แบ่งให้ตัวจัก ล้านดอลนี่ นี่แหละครับผู้ซ้อยครับวันนี้โอ้ใส่เสื้อครับ ใส่เสื้อใส่เสื้อ สไลด์กัดทอดเลย ได้บ่บ้างฮะ
โอ้โห สวยมากเลย
อู้หูโอ้มนไปพี่น้องมนไป บรรยากาศการม่นป่า ม่นป่า ม่นป่าภาษากลางว่าบุกป่า <laughs> ไปใส่แล้วเบี้ยตัวเบื่อแล้ววะ <laughs>
บ่นี่เฮ้ย
โอ้ยพี่ครับเบี้ยไป เนี่ยผู้ซอย เมื่อเทือนมีเสื้ออยู่สองตัวครับ คือชุดสีไอ้นี่แหละ ในยกตู้แจกนี่แหละกับชุดหนึ่งอะไรชุดหนึ่งเลยเป็นชุดผู้ซอย เอาไว้ประชุมครับชุดนั้น ทางเทิงมันก็เป็นบ้านตู้ลมพันล้อ โอ้ย
ตื่นกล้องวะ สงสัยตื่นกล้องอาจารย์ เสียงเหนือก็โดนแล้ว
บ่ โอ้ <coughs> โอ้ทางคุณครับแม่นตามง ตามงกับเมียโหหลากหลาย <laughs> ตามงหัน บ่มีฮ้อนบ่มีหนาวครับย่างกายตลาดเสื้อผ้านี่บ่ ได้เงินเล่าแน่นอน <laughs> เราสิใส่เสื้อแต่ย่ามไปประชุมตัวเนาะนาลีเนาะ โอ้ยบ่ใส่เสื้อครับบ่เข้าห้องประชุมเลย ผู้ซอยเนาะ <laughs> แต่กันย่ามนี้นี่โอ้ยหากินยาก กินเงินเรายากวะ ซื้อเสื้อตัวเดียวดี ไอ้เสื้อกับวิตร้านค้าเขาแจกซะมัน <laughs>
มีแต่ร้านอุปกรณ์ก่อสร้าง
มีแต่ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างแจกเสื้อกันเลย <laughs> เสียเงินได้สุดอะไรผู้ซ้อย
ตัดเดือนหนึ่งได้เป็นสองสมัยแล้วว่าสุดๆใส่สองสมัย
ครับท่านนี้ครับครับกันเป็นเชียดเบ็ดที่เรา มานั่งแต่ดนแต่นานครับ ลืมเปิดกล้อง หวาย6 เดือนละกินทุนแล้วเนาะทีเนาะ ปานทุน
ถ้ามีรถหัวออกซอยน้ำตาย
นั่นบ่ยั่งยืน
ครับ
มันบ่หาตลาดให้เฮา มันเฮาเดินร้อนมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป ตะนุ่มลงไปแล้วบ่ตะนุ่ม
ไหลละ
ไหลลงไปแล้วบ่
ไหลแล้วบ่ ไม่เห็นจับแพแต่บุญละเยี่ยนไหลลงไป
น่ะ นี่อาการว่าแก <coughs> บางทีมันกระทือมองน้ำไหลนะติ๊ก
ครับ โจนมันกิน
นะครับมีอาการแล้วครับมีอาการแล้วครับ มีอาการแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็น
ปลากดปลาอย่างจะบก
พรานติ๊กครับ ตกปลาด้วยเหยื่อหมักเหม็นครับ ปลาที่มักกินกะส่วนมากจะเป็นปลาหนังครับปลาย้อนบ่ กดบ่ปลาเข่งบ่ลักษณะแบบนี้ครับปลาที่ได้ครับ มีอาการแล้วครับมีอาการแล้วครับ เบ็ดของเฮากะสังเกตอาการกะติดกระดิ่ง <laughs> กระดิ่งสั้นก็แปลว่ากินนะครับบางที่กระตัวนะครับกระดิ่งก็เลย <laughs> ที่กระตัว
เชื่อมั่น ทางไหน นี่บอกครับ
หลังเก่า
กระดิ่งนี่บอก นี่บอก
เขาว่ายันมันถืออันนั้นวะ มันถือล่องน้ำวะ
เนี่ย อ๋อป่าตั้งบ่เขานั่งคือ
ดูผามไผนี่ประสิทธิ์พุ่นบ่นี่
ติดลงนะ คุณเบาป๊อดอาจารย์ครับคุณอะ
โอ้พูด
อย่าเพิ่งเอาขึ้นอย่าเพิ่งเอาขึ้น
บ่ถึงทัดโทษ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 เฮ้ย ไอ้มันแสดงน้ำตามองแล้วตามองขึ้นแล้วมานขนาดบาดเห เออ
แก้เสื้อตึกมันว่างูหยัดเดือถ่ากินมันเนาะมันก็บอกกล้าเข้ามา
เอาแล้วครับเอาแล้วครับพี่น้อง
ไม่ยังล่ะ โอ้ตัวแต่กันก็ดีนี้ก็ได้
อาจจะเป็นร่องน้ำของบ่ยัก
ครับ
อาจจะเป็นโซกอยู่นะ
ครับมันกิ้ง มือ โอ้ตั้งใจไว้น่ะ
ดังอีแล้วติ๊กเลย
โอ้จ่าดีนะครับมา
ตะเวทตะเวท ติ๊กมาทีนี้ติ๊กติ๊กเอาแล้วติ๊กเอาแล้วครับวันนี้ต่อเนื่องนะครับคุณหมอสวัสดีสวัสดี <coughs> สวัสดี เปียจัด โอ้มันเป็นจะไงวะ หนักอยู่อ่ะ อุ้ยโอ้ยโอ้โห พูดนะครับ มาดูอุ้ยเอาละครับเอาละครับ ปลาหนูอันนั้นปลาหนูใหญ่ มาแล้วครับมาแล้วครับ
แต้มสองครั้บเทียบ
เอ ยดีโอ้ยกดขัง
แต้มสองครับ
ปรากฏว่า
ปากกระแยงไง
แต้มที่สองแล้วครับแต้มที่สองแล้วครับ วันนี้ ผู้ล่มก็สิเอาหลายๆแต้มครับ
อ่า
นะครับพี่น้องครับ ดูกันซัดๆดูกันซัดๆพูดตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งลอยน้ำอยู่พุ่นครับ
<laughs> ไปย้อนท้องไข่แล้ว
โอ้ ตัวบักใหญ่แท้อันนั้นคือบ่เอาเอียงมาใช่เลยนะ
ครับ นี่แหละครับ เอาแบบนี้แหละครับขังน้ำไว้นะ
โอ้ มันก็ตายไปเลยเนาะ
ลอยน้ำไว้
ว้ายปลา3 เส้นครึ่ง4 เส้นพอดีนี่
ครับ
7-8 ตัวโลเลยโอ้มันคือเข้าพี่เทว่าไงตัวนี้
ตัวนี้เหรอครับเมื่อวานเนี่ยมันเข้า
มา
ช่วงนั้น กินครับไปงาน
วันนี้นะมึงดูสิ
ตั้งใจขนาดมื้อนี้ว่า
<laughs> วันนี้ <laughs> ได้2 ตัวแล้วครับพี่น้องได้2 แต้มแล้ว
สองแต้มแล้ว
ลงมาไหมมาร์คเบ็ดมา
พอได้ผลได้แก้ว
คือเหงาแต่ว่าวันนี้มันอกหักรอบ2รอบ3บ่วะ ฮะ มาร์ค
หน้าภาษาปิดบ่
อกหักรอบ2รอบ3บ่มันคือเหงาเหงาอะไรมันนี่วะมันคือบ่สดชื่นแต่ว่า ผู้ใดวะนี่ตะพันบ่ดิ โอ้ตะปึ อุ้ยยา
เดี๋ยวแล้ว
อ๋อว่าเถอะนี่ <laughs>
ป้านักป่านไส้10 โลเลยได้นี่
โอ้โห พี่น้องมา
บ่เกินฝ่ามือ
ลุ้นครับลุ้นครับ
มาแล้ว
อ้าวมาแล้วครับหมุนแล้วเลยครับ
ป
ปลายอน
ลายาง
ปลายางบ่
ปลาเพาะครับอ้าวแต้ม3ครับ
ดู
มาแล้ว ถ่าตั้งโดน
รอตั้งนานนะ
<laughs> เริ่มมาเข้ามาเรื่อยๆแล้วมันได้กินวะ สงสัยได้กินเหยื่อละ
มันไปยอดเลย
บ่ครับปลาเพาะครับ
เพาะบ่
ว่ะ กระดิ่งร้อนได้นั่นนะ
มาแล้วครับแต้มที่3ครับแต้มที่3ครับพี่น้องครับ มาแล้ว มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวา <laughs> ที่หนูอยากได้ <laughs> โอ้ยใครดีอ่ะโอ้มันได้กินหัวห่านกับพระยักษ์เลย
ครับ น่าจะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วครับ
เข้ามาเรื่อยๆเด้อ
เอ้ยนี่ครับ อันนี้ของแท้ครับทีนี้
ตอนนี้แม่น้ำโขงของแท้เลยนะ
เฮ้ยพี่ครับ ลงมาโอมจงมาจงมา โอ้วันนี้ได้ทั้งคลิปไอ้ป่าบ้องคลิปคักครับ มื้อนี้ครับ เดี๋ยวตัวกันหน้าแก๊ส
กูว่ามึงตัวกู บักฮานี่ มึงนี่ถ้าได้ลูกพี่ใหญ่กูได้นะ กูอยากหอดนี่
เอามองเก้าเอามองเก้า ที่คันนี้มันคือว่าเอาวะ
ข้านี่เงียบเลย
นิดเลยคัน
เมื่อวานนี่กินล่อง ฟังนี่นะครับ
กินแต่คันเดียว
ปรากฏน้อยปลานั่น ยิ่งพวกเขาปรากฏ
โอ้ยกลับตักผุนครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งป่าใหญ่ครับพี่น้องครับโอ้ย พ่อแม่เอ้ยลูกหลานเนี่ยจะประเดี๋ยวมาคือดื้อคือมึนแท้มึง มาจักไปเข้าห้องเฮียนพุ่น มาหากินเบ็ดกินยาเบ้อ มาจักไปเข้าห้องเฮียนพุ่นน่ะปลาเล็กปลาน้อยนี่ฮะโอ้ มาจักไปห้องเฮียนแล้วมาดื้อมามึนมาหากินเบ็ดกินเนี่ย
เอากดนมมานำได้เลยดิ
อ้าวมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับอีกแล้ว มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าอุ้ย มาโอ้ ครับเอาเลยครับสนุกแล้วครับทีนี้ครับ
เริ่มเข้าแล้ว
ครับพี่น้องครับสนุกแล้วครับพี่น้องครับ
อย่า
เมื่อกี้นะครับ ไอ้ปลา อีหยังก็
ปลากระแตบ
ปลากระแตบ
ตรงนี้แหละกระดุ้งปลากิมรู้นะ
ได้สุดมาเศร้าได้ปลากระแตบเลยสามนิ้ว 2-3 นิ้วนี่บ่
3 นิ้วตัวนี้ได้ครับ
ว้ายระวังนะ
ต้องถามมันลุงเปิดถึงเราได้รู้
โอ้ยฝั่งอบต.เขาตัดหญ้าให้ตู้ลมกับบ่แล้วซับได้ เฮ็ดบ่แล้วบ่ทวนเด้อ เมื่อวานนี่เขาโทรหาตัวอยู่ ไอ้กะสีเพิ่นว่าโว้ว่าบอกไอ้ตาฮัดมาดันดินนี่ให้นะเพิ่นว่า ตัวเขาบ่ได้ยิน ตัวกายไปหนะตอนแรกนะ
เงียบแล้ว ออก ออกแล้ว
บ้านตันท่านี่บ่ได้คือบ้านอื่นเด้แก๊สเด้ บ้านตันท่านี่ ไอ้ผู้ใหญ่บ้านน่ะไทยบ้านหนองเท่าผู้ใหญ่บ้านหั่น <laughs> อันผู้ซอยหั่นล่ะผู้ซอยไทยบ้านเสียว
ก็ไปบ้าน
พอรถสอไทยบ้านหาดกวน มีแต่อบต.ผู้เดียวมาเป็นไทยบ้านตันท่านะ
ผู้หนึ่งเขาไทยอันสกุลครับ
ไอ้ผู้ซอยอีกผู้นึงประพุนไทยวานอนพุ่นน่ะ โอ้อันนี้แหละคำว่ากระจายอำนาจคัก โม อันบ้านตันท่านี่มันกระจายอำนาจคักละ ผู้ใหญ่ไทยบ้านหนองเท่า ผู้ซอย ไทยบ้านไอ้ บ้านเสียว ผู้ซอยอีกผู้นึงไทยวานอน <laughs> พอรถสอไทยบ้านหาดกวน มีแต่อบต.ผู้เดียวเป็นไทยบ้านตันท่า เขาจะว่ากระจายอำนาจคักจะว่า แต่ว่าไอ้กำนันตำบลหนองเท่าเนี่ยไปซอยราชการยึดตำบลพระไทยแล้ว
เป็นไทยพระท่าแล้ว
ผู้ใหญ่หมู่ 7แต่รักษาการ ผู้ใหญ่หมู่ 1พร้อม
ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้กับจากลาพี่จากลาน้องกันไปสำนี้ครับพี่น้องครับ เขาว่าแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานคนริมโขงเดอะซีรีส์เป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานตู้ลมพะเลาะในการเอ็ดคลิปแบบบ้านๆปันพีปันน้องเบิ้งปันลูกปันหลานได้เบิ้งนะครับเห็นอ้ายเห็นน้องนะครับ สำหรับวันนี้อยู่ดีกินหวานบชาบนานคอยร่ำรวยร่ำรวยวันที่ 1นะครับพี่น้องเด้อสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ